ตรงนี้ร่องกล้าฮันแนลนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ครับหลังจากที่เราเข้าไปนอนอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ ตรงบริเวณ จุดกางเต็นท์ หนองแม่นานะครับ หรือว่าทุ่งหญ้าสวรรณาเมืองไทยครับผม นอนกัน2คืนครับ ครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 7 ของเราในทริปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงบริเวณสะพานสลิงนะครับ สะพานสลิงก็จะเป็นเขต อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเช่นเดียวกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะห่างกับ หนองแม่นาสักกี่กิโลนะครับ แต่ที่นี่ก็ ดูแล้วบรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กัน ทั้ง 5 คน และก็ 3 คันเหมือนเดิมนะครับ ครับทีมงาน เดินชมบรรยากาศอยู่บริเวณสะพานสลิงนะครับ ครับจุดนี้ก็สามารถที่จะพักกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ ตามป้ายตรงพานสลิงตรงนี้ก็จะเขียนว่าเป็นเขตอำเภอนครไทยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝั่งนู้นจะเป็นเขตอำเภออะไร ครับ ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ผ่านมาเห็น แวะเข้ามาหา ที่นี่นะครับ แวะเข้ามาที่นี่โดยไม่มีข้อมูลใด ๆนะครับ ครับสะพานสลิงตรงนี้รู้สึกว่าจะแน่นหนามากครับ เนี่ยเดินแบบ ไม่ค่อยสั่นสะเทือนเลยครับ เพราะว่า ดูสลิงใหญ่มากครับ ตามป้ายก็คือตรงนี้เป็น บริเวณลำน้ำเก๊กนะครับ ครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเขตอำเภอวังทองนะครับ ตามป้ายนะครับ นครไทย วังทองนะครับ ก็สามารถขับรถลงมาได้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ฝั่งนครไทยไม่สามารถที่จะ กางเต็นท์ได้นะครับ ก็คือไม่มีที่กางเต็นท์ ครับในเขตอำเภอวังทอง ตามป้ายนะครับตรงจุดนี้ก็คือหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สล1นะครับ หมายความว่าทุ่งแสลงหลวงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุ่งแสลงหลวง1ครับตรงบริเวณ สะพานสลิงนะครับ ครับทุกคนตรงนี้คือบริเวณจุดที่สามารถจัดกางเต็นท์ได้นะครับ ก็สามารถวนรถมาได้นะครับ ฝั่งนี้นะ อีกฝั่งนี้ฝั่ง วังทองครับ แต่บอกเลยว่า ผีเสื้อเยอะมากครับ เราต้องคอยย่องครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะบินหนี <laughs> เดี๋ยวดู เนี่ยกองเติบเลยพี่น้อง ก็เดี๋ยวมันจะบินให้ทุกคนได้ดูนะคะ ทุกคนบินทุกตัวบินให้บางตัวเตือน ดู สุดยอดสุดยอด ครับลานกลางเต็นท์ตรงนี้ ริมน้ำเลยครับ เดี๋ยวไปดูสมาชิกของเราก่อนดีกว่าครับว่า จะว่ายังไงกันต่อครับสำหรับคืนนี้ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นนะครับเรามาถึงจุดชมวิวจุดแรกของภูหินร่องกล้านะครับฝั่งนครไทยครับ ตรงนี้ร่องกล้าฮันแนลนะครับประมาณนั้นนะครับ หมอกก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับตอนนี้ เวลาใกล้ ที่จะค่ำมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่บริเวณจุดกางเต็นท์ดีกว่านะครับ ไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงกัน บริเวณจุดกางเต็นท์แล้วนะครับ ครับตอนนี้เวลาก็ใกล้จะ1 ทุ่มเข้ามาทุกทีแล้วนะครับแต่ว่า ฟ้าก็ยังเปิดอยู่นะครับครับเดี๋ยวขอ ทำหลังคากันฝนก่อนครับเพราะว่าด้านบนฝั่งภูทับเบิกนะครับ มันก็อึมครึมอึมครึมครึมมาแล้วครับ ตอนนี้อากาศก็คิดว่าประมาณสัก20-22ได้แล้วครับ กับ6 โมงเกือบ1 ทุ่มนะครับ บรรยากาศนะครับ เรานอนกันบริเวณใกล้ๆส้วมนะครับ
นอนเฝ้าส้วมให้อุทยาน
ครับคืนนี้ก็เป็นคืนที่8กับการมาหาที่นอนของเราในทริปนี้แล้วนะครับ เสื้อผ้าหน้าตา ผมเผ้าก็ อาจจะ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยว มุงหลังคาก่อนดีกว่า เดี๋ยวฝนมันจะมาแล้ว ครับทุกคนมันมาอย่างแรงนะครับตอนนี้เรายังกางทับกันไม่เสร็จสมบูรณ์เลยนะครับ เรียบร้อยครับล้มลงนอนแล้ว ครับค่ำคืนนี้ก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับที่ว่า ไม่ได้เก็บบรรยากาศ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ หลังจากที่กางเต็นท์ลุยฝนเสร็จเราก็นั่งคุย หาอะไรทานกันแบบเบาๆนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะได้เวลานอนแล้วครับ ก็บางบ้านก็ขึ้นนอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอดี การมาเที่ยวในทริปนี้ก็เป็น เวลาหลายวันครับคืนนี้ก็เป็นคืนที่8แล้ว โดนฝนบ้างโดนแดดบ้าง ก็รู้สึกว่า สุขภาพ เริ่มไม่ค่อยดีครับหนวดเครารุงรังเสื้อผ้า ก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ ฮานของเรานะครับที่คอยดูแลเรื่องที่นอนครับคืนนี้เพราะว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า อาการดีขึ้น เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ ก็เป็นอีก กรณีหนึ่งนะครับที่มาเที่ยวกันหลายๆวัน ก็ควรที่จะพก ยา แก้ไข้มาด้วยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคืนนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องบอกทุกคนว่า ราตรีสวัสดิ์นะครับ
เข้าบรรทมก่อนนะครับ
โอ้
กู๊ดไนท์ครับ
ก็อย่างเมื่อคืนนะครับต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ไม่ได้เก็บบรรยากาศ ยามเช้าให้ทุกคนดูนะครับครับตอนนี้ก็ เที่ยงวันแล้วครับ รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยสบาย ตัว เหมือนจะมีไข้นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้ว วันนี้ต้องซักผ้ากันหน่อยครับเพราะว่า ไม่มีเสื้อผ้าที่จะใส่เลยครับ มันเกินเวลามาแล้วครับ ที่จะกลับบ้านแต่ตอนนี้ยังกลับไม่ถึงครับต้องซักผ้านิดนึงครับทุกคน ครับบรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่า ไม่ร้อนนะครับค่อนข้างที่จะครึ้มๆ ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับบริเวณที่เรากางเต็นท์นะครับนี่คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่นี่ก็ มีไฟให้ ชาร์จพวกโทรศัพท์ด้วยนะครับมีไฟครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ บรรยากาศแคมป์ของเราในวันนี้นะครับ เป็นวันธรรมดาครับ มาเจอกับแม่ครัวสุดสวยของเราทั้งสองคนนะครับ ว้าวทุกคนดูดิ หม้อใหญ่มากเลย ข้าวต้องเยอะแน่เลยเนี่ย ว้าว วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับเที่ยงนี้
น้ำชุบเหมือนเดิมค่ะ
ไอ้ยะน้ำชุบครับน้ำชุบ
น้ำชุบอีกแล้วท่านผู้ชม
แล้วก็
ตำแตงผัดเห็ดไข่เจียว
โอ้ย
เอ้า บนอะไรเจ้านู้นบนอะไรครับ พอดีผมไม่ค่อยมีเสื้อใส่อยู่ด้วยเนี่ย
พอดีพี่เขา รับงานปูหญ้าตรงนี้อะเลย นี่
ไม่ผมจะถามว่า อันนี้เนี่ยคุณขายตัวเท่าไหร่ครับพอดีผมกำลังซักผ้าอยู่ครับ ไม่มีผ้าจะใส่แล้วครับทริปนี้
อันนี้มันเป็นวินเทจนะครับราคาจะสูงหน่อยเพราะว่าปีอะไรมันก็จะปีลึกหน่อยครับลึกลึก
ปีลึกๆแต่ดูแล้วมันยังไม่แห้งนะครับเนี่ย
ยังครับเพราะว่าผมรับมาจะต้องมา ซัก ตากให้แห้งแล้วก็ถึงจะขายได้ครับผมไม่
ผมว่าคุณมันตกอยู่ในสภาพเดียวกับผมหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ไม่มีเสื้อใส่เลยครับทุกคนดูต้องตากกันอย่างนี้เลยนะ
ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับหมดเกลี้ยงหมดสต็อก
หมด
ตอนแรกว่าจะไปซื้อที่อลัน
โอ้
ไอ้นี้มันไกลไปก็เลยเอามาซักก่อนดีกว่า
อ๋อซักก่อนดีกว่าโถ
ครับผมครับ
ผมก็คิดว่า คุณจะวางขายอยู่ณจุดนี้ จะถามว่าค่าที่ตรงนี้เท่าไหร่
อ๋อคืนละ30ครับ
คืนละ30
ครับผม
<laughs> คืนละ30
ครับ
ไม่แพงผม
ครับพี่
ว่าผมตกอยู่ใน ตกระกำลำบากเหมือนคุณนั่นแหละแบบเนี้ยอยู่ในสภาวะเดียวกันแน่นอนเลย
30หรือ40
โอเค ผมว่าผมไปซักผ้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่แห้งครับ โอ้ย
ยาวยันเดือนได้
คือรสมันก็คือแค่เผามันไปเรื่อยๆอ่ะพอมันเกรียมๆดำๆแล้วเดี๋ยวก็ทุบออก
อืม
เพราะว่าเขาต้องทุบอยู่แล้วมันกินไม่ได้แข็งแข็งมาก เดี๋ยวมันต้องมาทุบอยู่แล้ว
หนังคุ้ยพี่น้อง
มีสาม
หนังคุ้ย ครับตอนนี้
มหาชัยปักอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราก็ นั่งปิ้งหนังควายนะครับแล้วก็เนื้อวัวแห้งครับ
ทำไมจ๊ะ
ปักที่ไหน
แล้วก็
จริงอ่ะ
จะดูว่ากี่ชั่วโมง
ก็
ตลาดทะเลไทย
เผาเงี้ยแหละ
ง่ายสุด
แล้วก็เอาไปตุ๋นตุ๋นก็อร่อย
โรงพยาบาลมหาชัยก็ได้
โอ้หนังมันหนาไง
สุดครับสุด อันนี้เราไล่ยุงไปในตัวนะครับ
ใช่ยุงจะไม่กัดด้วย
นี่ครับ
ไม่มีเรื่องกลับ
หนังคุ้ยใหม่แล้ว
ขนมันร่วงหมดยัง
ยังเลยพี่
แล้วขนมันต้องร่วงหมด
ถ้าจะยิงยาวใช่ไหมสมมติถ้ามี นั่น
นี่คือความพยายามนะครับ
ไม่จู
ที่จะกินหนังควาย
ไม่พี่ก็กันพลาดไงต้องพา คนที่สามไปด้วย
ไม่เหนียวอ่ะ
ก็ตอนเขาไม่สบายแล้วพี่มีความรู้สึกว่ายังไง
หรือว่าเราเผายังไม่ได้ที่พี่ เอาไปตุ๋นก่อนไหม
ใช่นะบางที่ เขาก็ไปแกงนะ
นี่ก็มาอีกคนนึง
Morning ครับทุกคน ครับ เมื่อคืนก็เป็นคืนที่2แล้วนะครับกับการมานอนค้างที่นี่นะครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าหรือว่าตรงบริเวณลานสนนะครับครับ EP นี้ทริปนี้เนื่องจาก เที่ยวติดต่อกันหลายวันนะครับโดนฝนบ้างโดนแดดบ้างโดนน้ำค้างบ้างหลายๆอย่างนะครับก็เลยทำให้ ผมไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยัง รู้สึกเหนื่อยๆอยู่นะครับ กับการมา อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครั้งนี้ก็ไม่ได้เดินไปไหนเลยครับณตอนนี้ ทีมงานของเรา ทั้ง4คนก็ลงไปบริเวณ จุดชมวิวฮันแนลนะครับซึ่งตรงนั้นจะมีทะเลหมอกให้เราได้ชมนะครับครับถ้าใครมาก็อย่าลืม แวะนะครับเช้าๆ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปชมห้องน้ำ ที่นี่หรือบริเวณรอบๆกันที่นี่กันนิดหน่อยนะครับ อาจจะเดินไม่ได้เยอะครับทริปนี้เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยอยู่ครับ บริเวณด้านฝาที่ติดกับลานสนนะครับก็จะมีป้ายบอกว่า ห้ามจอด รถนะครับก็คือห้ามจอดนอน แต่ว่าในวันธรรมดาก็ถ้าเกิดว่าใครมาในวันธรรมดาก็ลองสอบถามกับเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ก็อาจจะอนุญาตให้ จอดกลางจอดรถลงของหรือว่าจอดเลยได้ครับจอดนอนได้ครับแต่ถ้าเป็นวันหยุด รถเยอะๆก็ไม่สามารถที่จะ จอดได้นะครับแนวนี้แนวดงสนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะครับ ครับวันนี้ก็ยัง เหนื่อยๆมึนๆอยู่นะครับถ้าเกิดว่าพูดผิดพลาดยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ครับจุดนี้ก็จะมีไฟทั้งวันนะครับก็สามารถที่จะมา ชาร์จ อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อันนี้ผมก็ เอาลำโพงมา ชาร์จไว้นะครับ เดี๋ยวดูห้องน้ำกันนะครับห้องน้ำที่นี่ก็ถือว่าห้องน้ำ สะอาดมากนะครับ แต่น้ำจะอาจจะขุ่นนิดๆนะครับ ห้องน้ำมีอยู่หลายจุดครับใครมาที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับครับ นี่ครับให้ดูพอคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่อธิบายเยอะนะครับก็มีทั้งนั่งยองและก็ชักโครกนะครับก็เยอะอยู่นะครับ ครับนี่คือห้องอาบน้ำนะครับ แล้วที่สำคัญจะมี1ห้องนะครับจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ด้วยครับก็สามารถที่จะ อาบน้ำอุ่นได้ด้วยนะครับ ครับบริเวณด้านหลัง ก็จะเป็น ในส่วนของโถฉี่นะครับครับนี่ เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะเป็นระบบแก๊สนะครับ ครับส่วนห้องน้ำผู้หญิงก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับก็จะมี จุดชาร์จแบตเช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกับห้องน้ำของผู้ชายนะครับ ห้องน้ำเยอะครับตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำที่เก่า แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ครับการมาเที่ยวของผมที่นี่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านี่ก็จะเป็นครั้งที่3แล้วนะครับแต่ว่ามารอบก่อนๆก็ มานอนบ้านพักนะครับ ครับที่นี่บ้านพักก็มีให้ เข้าพักอยู่หลายหลังนะครับ ทุกคนลองเข้าไปดูในเพจนะครับบ้านพัก เยอะอยู่นะครับราคาไม่แพงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเก่าก็สามารถที่จะใช้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ตู้น้ำ ที่หยอดเหรียญด้วยนะครับอันนี้ลิตรละ3 บาทนะครับ ตัวนี้ลิตรละ3 บาท แต่ว่าในวันที่ผมมาเนี่ย ไม่สามารถหยอดได้นะครับเพราะว่าเหรียญ เต็มครับผม โอเคครับวันธรรมดานี่บรรยากาศดีมากนะครับก็คือผู้คนน้อยครับเมื่อคืนจะมีอยู่ประมาณสัก 2-3 กลุ่มนะครับ รวมทั้งเรา ครับในส่วนร้านค้าร้านสวัสดิการก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ รู้สึกว่าทำเสร็จแล้วก็ ค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ บ้านพักก็มีอยู่หลายหลังนะครับ ครับใครมากางเต็นท์บริเวณนี้ก็ ควรที่จะเก็บข้าวเก็บของก่อนที่จะออกไปเที่ยวให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่านี่ตัวสำคัญมีอีกาด้วยครับมีอีกา พวกนี้ก็น่าจะขโมยของกินนะครับอาจจะขโมยของกินเราได้ ทริปนี้ก็ มานอนเฝ้าลานอยู่3 คืนนะครับ ก็ต้องขอบคุณ คุณหมอ
หมอ คุณหมอ
ทั้ง2 3 คน 4 คนเนี้ยทั้งหมด
ทีมแพทย์ทีมจากอสว
เหมาหิ้ว
ครับก็ เราก็เตรียมตัวที่จะ กลับออกไปจากที่นี่แล้วครับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ แล้วก็คลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่
พี่หมูกับพี่เบสเหรอคะ
ครับที่เลี้ยงอาหาร สไตล์อินเดียอร่อยๆนะครับ
ใช่
แล้วก็คนที่แนะนำร้านก็คือ
ชื่อร้านอะไรนะคะ
นมัสเต
นามัสเต
นมัสเตนมัสเตครับซึ่งเ
แคมป์สน
เขาค้อ
เขาค้อ
ป็นอาหารสไตล์
ลาม
อินเดีย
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 อาหรับอาหรับ
อินเดีย
อาหรับ
ครับก็ลองแวะทานกันดูได้นะครับก็คือเขาจะมีอาหารแปลกๆสำหรับคนไทยหลากหลายหลายอย่างนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่หมูพี่เบสอีกครั้งนึงครับ เจ้าของ แจ่วฮ้
เจ้าฮ้อน
อนคุณนายนะ
นายสุดแซ่บ
ใช่คุณนายสุดแซ่บค่ะ
ถ้าเกิดใครเจอรถคันสวยๆนะครับ
ขอนแก่นค่ะขอนแก่นในเมือง
ก็แวะถามแวะซื้อกันได้นะครับหรือว่าใครสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ ติดต่อแกได้นะครับก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้พาทุกคนเดินดูนะครับเพราะมันนอนป่วยอยู่3 คืนแล้ว
ป่วยติดเตียง
วัวติดเตียง
ครับ พวกเราทั้ง5คนก็ต้องบอกทุกคนว่าสำหรับที่นี่ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอางี้เลยเหรอลุงเราเอางี้เลยบ๊ายบาย
เดี๋ยวมีภาพผู้ป่วยติดเตียงให้ชมใน ท้ายคลิปค่ะ
ลองติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มาเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปครับสวัสดีครั้งครับสวัสดีครั้งครับ ครับถ้าใครจะเข้ามาที่นี่ไม่ได้พกอุปกรณ์หรือว่าไม่ได้พกอะไรมาก็ ที่นี่มีเพียบพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะที่นอนเครื่องนอน ผ้าห่มอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รวมทั้งร้านอาหาร ก็ มาแต่ตัวนะครับ แต่อย่าลืมพกเงินมาด้วยนะครับ พกแต่เงินมา ครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณ เพื่อนมิตรระหว่างการเดินทางนะครับ ขอบคุณน้องเสก ที่ได้มาเจอกันที่นี่อีกครั้งนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ลุงแฉนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคน ที่รับชม ผมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ